ขนมจีนน้ำยาเป็นเมนูประจำบ้านของใครหลายๆคนนะคะ อันนี้ก็จะต้มเครื่องไว้เนาะค่ะ ปลาช่อนนะคะ น้ำยาปลาช่อนวันนี้จะเป็น อันนี้ก็ตักออกมาพักไว้ให้เย็นเนาะจ้ะ ตักพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เราจะมาตำกันนะคะ อันนี้เนื้อปลาช่อนค่ะพี่น้องคะ เนื้อฟูมาก หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวได้เยอะมาก ตำออกมาแล้วก็เนื้อก็จะฟูเนาะจ้ะ ตำให้ละเอียดจักหน่อยเนาะค่ะ พริกกะสิบ่ละเอียดเท่าใดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะมาเคี่ยวหัวกะทินะคะ กะทิค่ะพี่น้องคะ กะทิครึ่งกิโลค่ะ เคี่ยวให้มันแตกมันเด้อจ้า แตกมันแล้วก็สิเอาเนื้อที่เราตำเนาะค่ะ พริกแกงกับเนื้อปลาที่เราตำนั่นแหละค่ะ ที่โขลกไว้เนาะค่ะ เราก็สิเอามาผัดเด้อค่ะ ผัดให้แห้งน้ำจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรรวมนะคะ น้ำกะทิแล้วก็ผสมน้ำปลาร้าเด้อจ้า นี่ก็เฮาสิเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ สามารถปรุงรสได้เลยนะคะ ปรุงรสในตอนนี้ได้เลยเด้อจ้า ใส่ผงนัว ผงชูรส หรือว่าน้ำปรุงน้ำปลาอะไรนะคะ เกลือ แต่ว่ายายน่ะสิใส่น้ำปลาร้าอีกหม้อหนึ่งตอนเฮาต้มปลาแล้วเนาะค่ะ ใส่เกลือแล้วก็น้ำปลาร้าไว้แล้วนะคะ แล้วก็สิยังบ่ทันได้เติมเท่าใดเนาะจ้า เดี๋ยวมันจะเค็มเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สิเติมแค่น้ำตาลตัดรสหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดเนาะค่ะ ตัดจักหน่อยเด้อค่ะ นี่ก็สิเคี่ยวให้กะทิแห้งจักหน่อยเด้อค่ะ แห้งจักหน่อย เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ใส่ผงนัวลงไปนำเด้อค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปจักหน่อยเพื่อให้มันฮ่วนนะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถฟรีซใส่ถุง ซิปล็อกซิป อัดฟรีซไว้ได้เด้อจ้า ใส่ถุงแล้วก็เฮาสามารถที่มาอุ่นเติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำปลาร้าของเราที่น้ำต้มปลาเนาะจ้า ตักปลาออกแล้ว ก็สิเอาน้ำเนื้อปลาที่เราผัดเนาะค่ะ เครื่องแกงที่เฮาตำที่โขลก มาผัดใส่น้ำกะทินะคะ แล้วก็ผัดให้ได้ที่แล้วก็มาลงนี่เนาะค่ะ เอามาเติมลงที่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่เราต้มปลานั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผสมนะคะ อันนี้ขาไก่ที่เฮาต้มแยกต่างหากนะคะ ขาไก่ยายก็สิลวกน้ำต้มอีกต่างหากนะคะ จะไม่ต้มใส่กันกับเนื้อปลานะคะ เพราะว่ายายจะเอาน้ำที่เราต้มปลาน่ะ ต้มน้ำปลาร้ามาเป็นอีกน้ำหนึ่งเนาะค่ะ มาผสมกับน้ำกะทิที่เฮาผัดไว้เนาะค่ะ ไอ้น้ำนั้นนี่ก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมลงไปเด้อค่ะ อันนี้วิธีขั้นตอนใกล้จะจบแล้ว ใกล้จะได้กินกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกคนก็ตั้งตารอนะคะ เป็นสูตรของยายจงสูตรเข้มข้นเด้อจ้า อร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ขนมจีนหนึ่งเข่งค่ะ ผักนะคะ ผัก มีถั่วงอก มีถั่ว แล้วก็กะหล่ำหั่นฝอยนะคะ มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีกระถินนำเด้อจ้า กระถินนะคะ เม็ดกระถินเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มาตักได้เลยนะคะ ใครหิว แวะมาบ้านยายจงได้เด้อจ้า พร้อมรับประทานเม็ดกระถินโรยหน้าจักหน่อยจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันนะคะ พร้อมขึ้นโต๊ะ